สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พบพ้อกับ บุญบั้งไฟพนมไพรพี่น้อง ประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันศุกร์พี่น้องวันศุกร์อ่ะติดตามติดชมเด้อ
สยามบรมราชกุมารี เก้ากระหม่อมขอน้อมถวายพระพรชัย
งานประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรพี่น้อง คนหลาย วันนี้เป็นมื้อวันศุกร์พี่น้อง
คณะฟ้อนรำ
คนก็ยังหลายเลยบุญบั้งไฟ
ทีมงานคอนโตเก๋าก็
พวนะครับคณะหมู่ฮักพวสิบเจ็ดนะครับกำลังเคลื่อนขบวน ในจังหวะช้าๆนะครับผม
เสียงปรบมือให้กับคณะคนเมืองแสนด้วยค่ะ สำหรับท่ารำช่วงแรกนะคะเป็นเทิดพระเกียรติเป็นฟ้อนกลองยาวเป็นเซิร์ฟบั้งไฟแล้วก็ฟ้อนรำเพลงพาแดดค่ะ
ข้อมูลบั้งไฟนะครับ ขนาดบั้งไฟความสูง ห้า เมตรนะครับ ความยาว ยี่สิบสาม เมตร ความกว้าง สี่เมตร
บรรยากาศบุญบั้งไฟพนมไพรคนบักหลายพี่น้อง
มีช่างผู้ออกแบบและควบคุมการเอหรือตกแต่งนะครับ
หลายเลย
คือพระครูวัชรอินทวงศ์หรือสกลทีกุลครับ ที่อยู่บ้านหนองไผ่ ตำบลหนองไผ่ อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ลายบั้งไฟ
ค่ะ
ลายสัก ลวดลายที่ตกแต่งในบั้งไฟนะครับ
ยูทูบเบอร์ก็มาบักหลายพี่น้อง
ประกอบไปด้วย ลายสักลูกฟัก ลายกระหนก และลายดอกรุกครับ
สวยงามตระการตาค่ะขอขอบคุณคณะคนเมืองแสนนำโดยคุณจิรวุฒิเอี่ยมรัศมีคุณและคณะคนเมืองแสนทุกท่านขอขอบคุณค่ะและขอขอบคุณสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ดคลื่น เก้าสิบสี่ เมกะเฮิรตซ์กรมประชาสัมพันธ์ ห้า เมกะเฮิรตซ์บ้านโนนชัยศรีที่ได้ออกข่าวกระจายเสียงไปทั่วประเทศไทยขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงทีวีทุกช่องที่มาถ่ายทำทำการถ่ายทอดสดในวันนี้ด้วยค่ะ
คนเมืองบักหลายพี่น้อง ยูทูบเบอร์ก็มาบักหลายเลย บรรยากาศประลัมเวที คนเมืองบักหลายพี่น้องบุญไฟพนมไพร
แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกค่ายขอขอบพระคุณค่ะ
มา
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะคนเมืองแสน
คนหลายพี่น้อง ขนาดมื้อนี้เป็นมือวันศุกร์ได้พี่น้องวันศุกร์
อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็ขอเสียงขอบคุณให้กับสื่อมวลชนทุกแขนงอีกครั้งด้วยนะคะ
วันศุกร์อันนี้ก็เหลืออีกหลายขบวนอยู่ ผมก็สิขอเวลาสำนีก่อนพี่น้อง
ค่ะต่อไปเป็นขบวนลำดับที่สิบสี่นะคะคณะเจษฎากรรับสร้างบ้าน
หลายขบวนอยู่ มือเป็นมือจูด มือวันที่ยี่สิบ
ขอพื้นที่ให้กับนางรำและคณะ
สอง
หมอลำคณะบั้งไฟด้วย
อันนี้ก็ ทีมหนึ่งพี่น้องอันนี้ขบวนหนึ่ง
ขอพื้นที่ขอถอยออกคนละสิบเก้านะคะ
อันนี้ขบวนหนึ่งพี่น้องเพิ่นจะไปฟ้อนอยู่
ทางด้านหน้าตรงถนนตรงกลางตรงกลางถนน
แต่ผมก็คือสิบ่ได้ไปถ่ายเพิ่นหรอกพี่น้อง
ตรง ลูกสร้างนะคะลูกสร้าง
งานใหญ่พี่น้อง งานใหญ่
เจ้าของสร้างช่วยเอาออกเอาขึ้นออกเลยค่ะ
มือโจดกันใหญ่เด้อพี่น้องมือโจด วันที่ยี่สิบสองเป็นมือโจดมื้อมื้อนี้ยี่สิบเอ็ดวันศุกร์
แล้วก็ พี่น้องประชาชนทุกท่านที่เคารพนะคะ
ขนาดวันศุกร์กับซ้ำนี่
ให้ขยับออกนิดนึงนะคะเพื่อนางรำจะได้รำได้โดยสะดวกขอพื้นที่ให้กับนางรำคณะฟ้อนรำแล้วก็ คณะกลองยาวแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆในการแสดงด้วยค่ะ ช้างค่ะช้าง เอฟเฟ คริสมูขอบคุณค่ะ
เจษฎารับสร้างบ้าน
ค่ะคณะที่จะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประรำพิธีของอำนวยการได้แก่คณะเจษฎากรรับสร้างบ้าน
สนับสนุน อันนี้คณะต่อไปพี่น้องคณะต่อไป เจษฎากรรับสร้างบ้าน
หัวหน้าคณะก็คือคุณเจษฎากรเนตรวงศ์ สาวงามผู้ถือป้ายขบวนนางสาวปานิสาสุทธิสว่างหรือน้องอีมอายุ ยี่สิบสาม ปี ภูมิลำเนาตำบลบางใหญ่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ส่วนสูงของผู้ถือป้ายขบวนนะครับ
ขบวนงามพี่น้องขบวนงาม
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร น้ำหนัก เก้าสิบสี่ กิโลกรัม
บั้งไฟก็กำลังสิเลี้ยวเข้าพี่น้อง
รอบอกสามสิบสี่ นิ้ว รอบเอว ยี่สิบห้า นิ้ว รอบสะโพก สามสิบเก้า
สร้างภาพก็มาบักหลายพี่น้อง
การแต่งกายนะครับมา
บุญไฟพนมไพรไฟผมก็มาถ่ายครั้งแรกเลยพี่น้อง
ใน สีชมพูบาเกตโกม่วง
ก็เป็นงานไง สร้างก็มา
ลายบั้งไฟเอใส่ตีนกรวยไหมคลุมไหล่ด้วยวัสดุพรีเมียมครับ
ค่ะที่แบกกายและแบกหน้าบ้านผมพนมไพรเฮียดีไซน์ ประวัติย้อนกลับ
บรรยากาศกับประมาณนี้แล้วพี่น้องบุญพนมไฟพนมไพรสี่แยกไฟไฟแดงนี่ครับ แดนไหลเล่นเดียว รถบักหลายหนึ่ง บังไฟลีอยู่สามสี่หาบังพุ่นละพี่น้องบังไฟประกวด เดี๋ยวเวลากันโดนแล้ว โอ้รถคันบักงามพี่น้อง ยังอีกหลายขบวนพี่น้องบนบังไฟพนมไพร อันนี้ขบวนนี้สิไปฟ้อนต่อไป บรรยากาศยิ่งใหญ่ ขบวนบั้งไฟกำลังแห่เข้ามา คนไกลบ้านมานะ บั้งไฟบักใหญ่เลยพี่น้อง นางรำก็มาหลาย บั้งไฟขบวนหนึ่ง มือเป็นมือจูดพี่น้องมือเป็นมือจูดเดี๋ยวสิพาไปเมืองบังสถานที่จูดบั้งไฟจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขบวนใหญ่โอ้ยรีบหลายขบวนหนึ่ง เอาเท่านี้ก็ไม่นอนการแห่กะเอาซ้ำนี้ก้อนเดี๋ยวสิพาไปเมืองมือมองจูดสถานที่จูดพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
ศรัทธาไม่มีท้อครับ
บรรยากาศเพลง
ศรัทธาจะอยู่คู่กับทุกท่านตลอดไปครับชาวลงไฟของเราว้าว
พ่อค้าแม่ค้ากำลังจับจองสถานที่พี่น้อง เออจับจองสถานที่ มืออื่นเป็นมือจูดพี่น้องบั้งไฟกำลังเข้า ค่ายบั้งไฟกำลังตั้ง อยู่ค่ายไฟค่ายใดบุ คนก็มานี่ก็ บ่หน่อยบังแล้วพี่น้อง หางว่าท่านใส่ บ่หน่อยบังอันนี้ประมาณ หลายบังอยู่ เออ ร้านค้าร้านขายก็กำลังจับจองสถานที่พี่น้องแต่ง เอเอสก็ถ่ายทอดสัญญาณเต็มที่พี่น้องเต็มที่เลยพี่น้องพนมไพรพนมไพรเข้าไปมือสถานที่เบื้องต้นพี่น้อง โอ้ยบั้งไฟไงบั้งไฟหน่อยกะ เลี้ยงหางเป็นแถวพี่น้อง เพิ่นกำลังจัด เอาดินมาคุ้น ฟังนี่เป็นบั้งไฟเบิดพี่น้อง เต็นนี่มิเตอร์เต็นบั้งไฟรถส่งน้ำแข็งอยู่ต่างหาก งานไงพี่น้องมือนี้ก็กำลังขบวนผ่อนอยู่ บั้งไฟกับคักขนาด ห้ามจำหน่ายสินค้าพะนะ บนเน็ตบังเกอร์บังพร้อมเด้อพี่น้องบังอันความอันตรายของ สถานที่ ปรำพิธีเพิ่นกะ ใส่กระสอบทรายอย่างดีบังไว้ <laughs> อันนี้ก็บังไว้ <laughs> กันอันตราย <laughs> ปรำพิธีเพิ่น มืออื่นกับเพิ่นกะเป็นงานแล้วพี่น้อง หาฐาน หาฐาน <laughs> เป็นไงเอาไฟมาบ่ครับเอาไฟมาบ่ อ๋อ ฐานของไฟเพิ่นเด็ดบังเกอร์บังบ่หน่อยมองพี่น้อง บังไฟก็กำลังมาอันนั้นฐานน้อยฐานน้อยก็หาฐานคือกันพี่น้อง ฐานบังไฟน้อยบังไฟหมื่นเลยมันเป็นบังไฟน้อยเด้อบังไฟหมื่น บ้านเพิ่นเอิ้นบังไฟน้อย มองสถานที่จุด ก็เริ่มคึกขึ้นแล้ว ฐานไงพี่น้องมัน เสาร์จูดวันเสาร์ ฐานไง หาฐานพี่น้องนี่แต่ฐานไง มื้ออื่นน่ะไปเมืองกัน คนก็เต็มเบิดละสถานที่มึงนี่พี่น้อง บังไฟ ฐานหน่อยฐานที่จุด อ่ะประมาณนี้เด้อพี่น้อง บังไฟก็มาหลายอยู่ เอื้อนกันมีโอกาสก็ได้มากอะติดตามติชมได้อพี่น้องแต่มื้อนี้เอาสำนีก่อนพี่น้อง พ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็ขายจองสินค้ากันมานึ่งมาเนิน อ่ะมึงบังไฟพนมร่องจังหน่อยพี่น้อง
ต้องเป็นวันนี้เฉพาะ
โอ้ยไงได้พี่น้องบังไฟ นี่เจ้านี่จักบัง โอ้บักหลายบังเลยพี่น้อง หลายบังเลย โอ้จักบัง บ่หน่อยเนาะ โอ้
ท่อหยังท่อท่อหยังก็พอ
เบิกฟ้านครแจนี่ค่ายสำนักเบิกฟ้านครแจเด้อพี่น้อง เบิกฟ้านครแจเพิ่นจุดถวายอันนี้ อันนี้คือจะเป็นเจ้าของผู้เพิ่นจองพี่น้องนี่ซื้อนี่ เบิกฟ้านครแจ เบิกฟ้านครแจ อันนี้ค่ายใดพวกพี่น้อง นี่ก็มีแต่บังยังไง คนก็มาหลายเด้อเด้อพี่น้องคนก็มาหลายเด้อ อันนี้ เทพการเทพเวลาเทพเวลา
เอาแม่ลงมา
ของไฟจากล้านนี่ จากล้าน
ล้าน
นี่สิบล้านพี่น้องโอ้สิบล้านบักไงมีจากบังสิบล้านปีนี้ สามบาทอันนี้ก็แมนปะ
บังทุกบัง
อันนี้บ่แมน
เจ้าคือใด
นี่บังสิบล้านบักไงพี่น้อง โอ้นี่สิบล้าน สอสอ นี่ นี่เด้อผู้ซื้อบังไฟ ผู้เอาบังไฟมาจูดให้พี่น้องมึง เพิ่น เพิ่นกำลังทำงานแล้วพี่น้องตกบังแล้วแสนกว่าบาทพะนะ อันนี้ค่ายเทพการเวลา อันนี้ ค่ายได้นี่พี่น้อง อันเทพเวลาโอ้เทพเวลาหลาย เทพเวลาเทพเวลา เทพเวลาเอามาหลายเด้อพี่น้องแมนเบิดเลยเทพเวลา อื่นมวนพี่น้องมืออื่นมวนวันที่ยี่สิบสอง นี่ก็เทพเวลาอยู่นี่
ที่ระบัง ในกำเนิด
นี่ยังนี่ลงกันเลขจูดบ่
แม่นครับ
อ๋อลงทะเบียนเลขจูดเออนี่ลงทะเบียนเลขจูด แจ็คบ้างพี่นี่ครับบังไฟ บังไฟใหญ่อ่ะ บักสิบล้านจักบัง บังไฟไฟสิบล้านสองบังโอ้ บังไฟหน่อยตั้งหากเนาะ บังไฟหน่อยตั้งหากอ่ะ เดี๋ยวลงลงทะเบียนเพิ่นต้องลงทะเบียนก่อนนะพี่น้อง โอ้เทพเวลามาหลายเว้ย อันนี้เทพพนมพี่น้องนี่ นี่ค่ายเทพพนม โอ้ใหญ่ได้ค่ายเทพพนม อ่ะ มือจูดม้วนกันพี่น้องมือจูดม้วนกัน มือจูดม้วนกัน ติดตามติชมเด้อ ท่านนี้ก็พี่น้องกำลังแบกบังไฟลงอยู่พุ่น <laughs> อวยว่าได เทเวลาอีกตัวนี้ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคน แปดคนแบก แจ็คบังนี่บังไฟแดงเอาไว้ล้านบ่ อันนี้บังไฟล้านได้ซื้อพี่น้อง บังไฟล้านก็แบกแปดแล้วเนาะเออแบกแปดคนแล้ว โอ้ยอยู่ทั้งรถอีกตั้งหากเลย เนาะทยอยออกมาติดตามไปชมเด้อ เขียนหางเขียนหยังกันเรียบร้อย หางใหญ่เด้อพี่น้องหางใหญ่ สิบล้านสองบัง ไข่เล็กไข่น้อยอีกตั้งหากพี่น้องเอา ไฟพนมไพรกะม้วนมืออื่นจวด วันที่ยี่สิบสอง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางเขาก็มีเริ่มจับจองสถานที่ สถานที่จอดบังไฟแล้ว อันนี้อีกบังหนึ่งโอ้ ใหญ่อันนี้ก็ หกสี่คนอันนี้สี่คน ครับผู้ถือหางคนหนึ่ง ห้ามเล่นการพนันเด็ดขาดเด้อพี่น้องนะ หุ่นห่วงไฟพนมไพรกะมีตามนี้พี่น้องมืออื่นวันที่ยี่สิบสอง มือจูดพี่น้องมือจูดอ่าติดตามติดชมเด้อ ผมขอหยุดติสมีก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ